จับเขาไว้เร็วๆเข้าจับเขาไว้ แต่อย่าเขาหนีไปได้ เฮ้ย อย่าตามฉันมาเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะ แม่งเอ้ยตามไม่เลิกเลยเว้ย เยอะเยอะ เยอะ เยอะ อะไรเนี่ย ต้องออกไปให้ได้ แม่งเอ้ยมาตามตื้อกันตอนนี้ซะได้ ต้องหนีให้ได้เลยเจ้าทีเนี่ยนี่อย่าตามมานะ เฮ้ยนี่เย้ยเยอะว้าว ทำงานสบายเลยนะเนี่ย เยอะเยอะ โอ้โหอีโร่ว้าโอ้นั่นเจ๋งไปแล้วเนี่ย ฉันต้องหนีรอดเขาให้ได้เลย เฮ้ย อย่าตามมานะเฮ้ยต้องหนีให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม จะไปไหนของนายแน่ เอ้ยด้วยนะไม่เลย เดี๋ยวมาโดนตรงนี้ซะได้ เอ้ย ต้องทำให้ได้ ต้องหนีพ้นต้องหนีให้พ้นนี่ ว้าวยี่เย้ยแม่งเอ้ยเย้ย เงา เย้ย นั่นมันน้ำตกนี่เลยคิดอะไรออกแล้วในเวลา เหินฟ้านรก เฮ้ยนะวะเนี่ยมันฉลาดชิบหายเลยเว้ยเฮ้ย วู้ไปแล้ว ไอ้ ตามเขาไปแล้ว เยอะเยอะเยอะโว้โว้โว้ลงไปที่ต่อไว้เย้ เย้เย้ อะไรเนี่ยเย้ย ว้าว ฮะ นี่มัน ตอนนั้น นี่มันฉากในตอนนั้นเนี่ยนะ เขาไง คิดออกแล้ว เขาผู้นี้ไง จริงด้วยทางนั้นที่ฉันไปเจอเขานี่นะ ต้องไปหาเขาให้ได้เฮ้ย เชื่อไปไหนของนายนะรอฉันด้วยสิเฮ้ยเยอะ เฮ้ย ออกไปไกลๆส้นตีนเนี่ยเยอะเยอะเยอะ เยอะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ออกไปนะเฮ้ยเยอะ ไม่นะเยอะจี้เลย ต้องรีบไปให้ได้ จะไปไหนของนายนะ นี่ยังตามตื้อไม่เลิกอีกเลย แชดิ ก็นายเป็นผู้ก่อการร้ายนี่นะเยอะว้าวว้าวว้าวเฮ้ยบังอาจทำกับฉันอย่างนี้อย่างนั้นเหรอ เจอดีแน่ พายุโหมกระหน่ำ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย ยังรอดในตัวด้วยอย่างนั้นเหรอ นี่ สงสัยต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วสินะ เอ้ย จะไม่ยอมให้พ่ายแพ้หรอกนะ ไปอยู่กับน้ำแข็งนู่น อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ทำไมฉันไม่ขยับไม่ได้เลย ตายไปซะ เฮ้ย ไปไว้นั่นน่ะ ต้องรีบไปหาพวกเขาให้ได้ ต้องจุดหมายอยู่ข้างหน้าเท่านั้น นักคอมอารัน ที่นี่ดีนะ มาเลยแดง มาเลย นี่นะ เนี่ย วู้ เจ๋งเป้ง ฉันมาแล้ว นินจาแอบแฝง นี่นะ เป็นไงล่ะ เจ๋งเป้งไปเลยใช่ไหม นี่นะ ฉันเป็นคนดีเลย มาเลย มาเลย เฮ้ย มันได้เวลาของฉันแล้ว เจ๋งเป้ง เฮ้ย นี่ นี่ โอ้ย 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 มาดิ มาเลย เฮ้ย ย่า แซก นายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮะ อลันเหรอ XD เฮ้ย อย่ายอมแพ้ เย้ เฮ้ย ลืมไปตัวเล็กก็ขี้หนู มาเลย นี่แน่ ทุกคนพร้อมนะ ฟ้าเอาปืน แดงเอาโล่ ว้าว เจ๋งเป้ง โง่ในกันสักอย่างเลย ไฟเอาหนาม นี่คือปืนระเบิด นั้นก็ลุยเลย เฮ้ย จัดการอารันซะ ก็มาดิครับ เฮ้ย กล้าท้าเรานักมั้ง มาเลย เฮ้ย ดาวกระจายพิฆาต เฮ้ย มาเลย วิว ปิ้ว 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 มาดิ เย้ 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 มาดิ นี่แน่ เจ๋งเป้ง มาเลย วู้ เออ เอ้ย นี่ เอ้ย ไอเนี่ย เฮ้ย นี่อยู่ได้ นี่ โย่ นี่ เฮ้ย มาเลย ตายซะ ปิ้ว เออ อะไรกันเนี่ย ทุกคนเป็นไรไหม ฮะ นั่นอะไรน่ะ ฮะ นั่นมันซูเซนไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ ซูเซน นายเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย ฉันต้องการให้พวกนายช่วย นายคนเดียวใช่ไหม ว่าแต่นายมาทำไมเหรอขอร้องเถอะ พวกเรากำลังเดือดร้อน มีนายคนเดียวนั้นที่ทำได้ นายน่ะเป็นคนฆ่าเดระไม่ใช่เหรอ นายสู้เขาโอ้แล้วก็ฆ่าเขาด้วย นายทำได้ไม่ใช่เหรอ อย่างเงี้ยนายทำได้ไม่ใช่เหรอ นายต้องทำให้ได้นะ จะทำไม่ได้ เฮ้ยก็นายเคยทำไม่ใช่เหรอ นายต้องทำแบบฉันพ่นแสงเลเซอร์มาจากตาน่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พ่นออกมาสิพ่นออกมาเลย ว่าแต่เขาทำอะไรกันเนี่ย เย้ยพ่นออกมาเลยจะไปเกรงกลัวใคร ฉันทำไม่ได้นะ เอ่อซูเซน ฉันไม่จะบอกนะเขาทำไม่ได้หรอกนะ เงินกว่านี่ไปเลยเฮ้ยแซกแซกแซกจะไปไหนน่ะ โอ้โหคำกูเละเป็นขี้เลย คงไม่มีใครสินะ นั่นไง พวกมันอยู่ตรงนู้นแล้ว มันอยู่ไหนของมันวะ อะไรเหรอฮะ ไม่ได้เกรงกลัวไปเลย ว้าว ฮะอะไรเนี่ยเจอตัวแล้วล็อกเป้าหมายหวัดดีพวกเรา เนี่ยเจอแล้วไปแล้วเข้า เออ นั่นไงชี้เป้าหมายแล้วพร้อมยิงนะ มาเลยแน่จริงก็ตามมาสิวู้ landing มันไปไหนแล้วไปดู เดี๋ยวนี้ นี่ นั่นไงพวกมัน จับตัวให้ได้แล้วเอาไปให้หัวหน้าซะ รับทราบครับบอส เดี๋ยวผมจะทำให้ดีที่สุด ก็มาเลยบอส
ก็มาสิผมไม่เกรงกลัวใครอยู่แล้ว
เนี่ย พวกนั้นจะมาตามล่าฉัน เอางี้นะนายต้องชกต่อยพวกเขาให้ตายไปข้างเลย ฉันทำไม่ได้ ฉันมีเขามีปืนด้วยซ้ำนะ ไปเลย เออ อะไร ฮะ นั่นใครน่ะ หวัดดีพอดีว่าฉัน ใช่ผู้บริสุทธิ์หรือเปล่า เป้าหมายอยู่ตรงนู้น โอเคทุกคนกระหน่ำยิง เยอะอะไรเนี่ยฮะ เยอะ โอ้ไม่นะมีกระสุนแรงด้วยแฮะ ไม่รอดยังเขียดเดี๋ยวก่อนนี่มาดิ มันไม่ปลอดภัยนี่อยู่นู่นเป้าหมายเรา พร้อมแล้วยังล่ะ ได้เวลาแล้วล็อกเป้าสักหน่อยดีกว่ามาเลย เดี๋ยว เฮ้ยนี่ไปกินซะ ซูเซน ไว้จัดการได้เยอะเออเออ ซูเซนนายเป็นไรใช่ไหมฉันต้องการออกไปจากที่นี่ด่วนเลย เออ จับเขาไว้ มาดิ ซูเซนรอเดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะช่วยนายเอง ปลาไหลอสรพิษ มาเลยอัญเชิญตัวเจ้า ป้องกันซูเซนในทีนะพวกมันมีปืนระวังด้วยนะ จริงนะ นั่นขอแข็งแกร่งกว่านี้แล้วกัน ที่นี่มันที่เดิมนี่นะ นั่นมันอะไรเนี่ย นั่นมัน ปลาไหลของไอ้แซกไม่ใช่เหรอไปแล้วทุกคน เยอะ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 นี่แน่นี่นี่เอาลูกปลาไหลไปกินซะ ไปเลยพิกเซลแมน
ได้นะครับเจ้านายมันจะทำให้รู้เอง
ฮะ
มานี่เลยพี่รับเป้าซะดีๆมา แต่ว่า ยิงรัวเลย
ไม่นะปลาไหลจะทำอะไรมันไม่ได้เลยกระสุนมันโคตรแรงเลย
ก็มาเลยพี่มาพร้อมจะไปเลยเป็นไรยับเลย
นี่ได้เวลาแล้วเอาไปกินซะเมกาโลดอนใหญ่โคตรบึ้มเอาไปกิน
ฮะเป็นกระโดดเหรอ แค่ของกุยกล้วยทำอะไรฉันไม่ได้นะ มันเอาจริง เป็นไงล่ะเฮ้ยทำของคนไม่เว้นหรอกเว้ยว้าวว้า
ฉันเพิ่มมาอีกตัวนึงนะโอเคซูเซนเราหนีกันเถอะไปกันเลยเฮ้ยไอเนี่ย เฮ้ย นี่ไปแล้ว เออขอได้สักตัวสองตัวแล้วกันป้องกันฉันทีนะ ไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลย
ก็เข้ามาดิครับผมไม่กลัวอยู่แล้วผมเป็นคนป่าสาไก่
นี่แน่ ล้มไม่โค่นลงได้ บีสบ็อกซ์เดี๋ยวเวลาของข้าแล้วบีสบ็อกซ์มาเลย ฮะ แข็งแกร่งมันก็ดีเย้ย เฮ้ยนี่แหละนี่ บีสบ็อกซ์ประจำการ เฮ้ย นายเนี่ยนกพิฆาต บีสบ็อกซ์ต้องการความช่วยเหลือบีสบ็อกซ์ต้องการความช่วยเหลือ
นี่เวลาของข้าแล้ว
เฮ้ย แม่งเอ้ย บีสบ็อกช่วยตัวเองได้แล้วบีสบ็อกไม่ต้องการให้ใครแล้ว
มาเลยนี่แน่
เฮ้ยเยอะ ฮะ อะไรเนี่ย เออ โอเคทุกคนหยุดกันก่อนนะ พอดีว่า ฉันมีเรื่องอยากจะบอกได้ อย่าเข้ามาเลยไอ้เวรเอ้ย ไม่ต้องกลัวไป พอดีว่าฉันน่ะไม่ทำร้ายหรอกนะก็แค่ทดสอบเฉยๆเองเข้ามาเลยนี่ งูอสรพิษมาเลยนี่มานี่แน่ นี่ แค่งูกระจอกกระจอกแน่นี่นี่มือใหญ่แน่ๆไอ้น้องงั้นข้อชนะแน่ ฮะว้าว นี่เฮ้ยนี่ นี่ฮะ ไม่ได้แล้ว นี่แกต้องเจอไม้หนัก10 ปอนด์ เฮ้ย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  จะทำยังไงดีเหรอเพื่อนนายอยู่ตกอยู่ไอ้อันตรายฮะ จับเข้าไป อุ้ยตายแล้วรู้สึกว่าตอนนี้จะมีใครบางคนไม่มีเพื่อนแล้วสินะโยนไปซะนี่นะเฮ้ยนี่มาเลยนี่นี่ เชี่ยของดีนี่หว่านี่เยอะ อะไรกันเนี่ย มาเลยนี่ เฮ้ยมากินซะ ขอให้หมุนให้สนุกแล้วกันนะ เป็นไงล่ะว้าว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  อะไรกันเนี่ย ขอให้ค้างตลอดชีวิตนั่นก็ สนุกดีนี่ ฮะ ไอเวนเอ้ย ก็เข้ามาเลยฮะ ก็อีกคนนึงแล้วเนี่ย เด็กดีเอ๋ย นั่นก็ รวมพลได้เลยเอาตัวเขากลับไปซะ นั่นเรามาสายเกินไป ก็ถูกเอาตัวไปแล้ว พวกเขาเป็นใครกันนะกล้าดีไงเอาเพื่อนเราไป ฉันจะต้อง แก้แค้น นักบริษัทแห่งหนึ่ง เจ้าไอเนี่ยพอฉันเอาไปนะ นี่พวกนายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ใส่มาเลยพวก โอเค นั้นเราตามมานี่แล้วกันนะ
นี่พวกนาย ขอยกเราขอยกโอเคโอเคตัวเขาหนักมา10 ตันได้เขาได้รู้มาเนี่ย นั่นมันซูเซ่นนี่นะ นายกำลังทำอะไรกับเขาเนี่ย นั่นทำอะไรเนี่ย โอเคโอเคทำเสร็จแล้วโอ้ยง่ายจริงเลยงานนี้ ก็ค้างอยู่งั้นเหรอ เฮ้ยวันนี้งานโคตรง่ายเลยว่ะ งั้นดีเพื่อน ฉันมีของด้วย เอาไอ้โมได้หลายล้านเลยเว้ย อู้ นี่สอยนะ ประมูลได้หลายล้าน ปัญญาอ่อนแล้วมั้ง บีสบอกเปิดประตูลิฟต์ให้แล้วจ้ะ
วันนี้ทำผลงานได้โคตรเยี่ยมเลยว่าไหม
หวัดดีสหาย เจ้านายครับ ผมจับตัวซูเซนได้แล้วครับ ดีมาก